พี่ขอสัญญาว่าจะฮักน้องแน่ ไม่เปลี่ยนแปลงฮักเจ้ายิ่งกว่าใคร ขอแต่น้องมาเป็นยอดดวงใจ พี่ขอฝากหากไว้แนบหัวใจไม่จากลา พี่จากไปยังใฝ่ฝันถึงไม่ห่าง ไม่จืดจางหากมันดังสัญญา พี่จะหาเงิน มามั่นแม่ขวัญตา พี่จากน้องมา สู่กรุงมุ่งหาเงินทอง ขอให้น้องประคองตนไว้ให้มัน อย่าไว้วันคิดกังวลให้หม่นหมอง ไม่กี่เดือนเราคงสมอารมณ์ปองเมื่อนั้นแหละพี่กับน้องจะครองรักกันสุขกมล ไม่นานหรอกหนาอ้ายจะมาหาน้องแก คงไม่แคล้วเดือนห้าก่อนหน้าฝน น้องอยู่หลังจงตั้งใจไหว้พระสวดมนต์กราบเทพไทยอยู่เบื้องบนประทานรักให้ยัง ยืน ไม่นานหรอกหนาอ้ายจะมาหาน้องแก้ว คงไม่แคล้วเดือนห้าก่อนหน้าฝน น้องอยู่หลังจงตั้งใจไหว้พระสวดมนต์กราบเทพไทยอยู่เบื้องบนประทา รักให้ยังยืน
แสงมีอะไร
ทำก๊อกน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังออกนั่นอยู่ออกคลิปอยู่
อ่า
ปิดประตูเข้ามา สวัสดีครับ Good morning Guten Morgen นี่ห่าวนี่ห่าว คอนนิชิวะ คอมบังวะ สบายดีวันอาทิตย์พี่น้องครับยามมื้อเช้า ช่วงนี้เก้าโมงกว่าเนาะ เก้าโมงยี่สิบนาที ครับสวัสดีครับหลายๆคนเข้ามานะครับผมไม่ได้ทักทายต้องขอโทษขออภัยด้วย วันนี้วันอาทิตย์วันสบายๆนะครับกับรายการ เพาะเมล็ดเศรษฐีที่อินดีม กับหมวดอู ชื่อจริงชื่ออูไทยแก้วสมบัติครับผมนี่ครับสวัสดีครับคุณพี่เกศรครับ
แหวงมาเหรอ
แหวงมา สวัสดีครับคุณพี่เกศรครับ น้ำยาล้างโอเทปครับคุณพี่ครับ กาแฟอินดีมคอฟฟี่พัทครับพี่ เออ อ่ะ สักครู่นะครับ
ถ้ามันเข้ามาได้ยังเข้ามาแต่ พี่ดูแหวง
อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ก็ออกไปออกไปเลย
เขาก็ออกอยู่ ก็ เข้ามาตรงไหนเข้ามา
แหวงเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว ไม่เป็นไรพี่ออกไปก่อน
อ่ะโอเคครับ
ออกได้เข้ามา
พอดี มีช่าง เขามาทำก๊อกน้ำ
มันจะใช้ได้หรือเปล่า
<laughs> เออ สักครู่นะครับ
ไปหมด เข้ากันหมด
เข้าแต่พี่ว่ามันใหญ่
ก็ธรรมดาแหละครับ วันอาทิตย์วันสบายๆเนาะ ก็ พี่น้องที่ฟังเพลงเมื่อกี้ เพลงสัญญาลักษณ์จาก พี่วรรณพรอีสาน นะครับก็คือเป็น ใช่กาแฟอร่อยครับคุณพี่ นะครับผมกับคุณพี่เกศรเนี่ย
อ๋อนี่มือ
ได้เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อน
ผมเป็นตำรวจ เอาแล้วเป็นตำรวจแล้วมาออกรายการยังไง ก็บอกแล้วไงครับว่าผมกับคุณพี่เกศรนี่ก็คือหาช่องทาง พิเศษอีกช่องทางหนึ่งก็คือหมายความว่ารายได้ อีกช่องทางหนึ่ง เรา พูดง่ายคือ ไอ้ที่เรามีงานประจำของเราอยู่แล้วก็คือเป็นสิ่งที่ดีอย่างก็คือเป็นงานเลี้ยงชีวิตเรา เป็นน้ำซึมบ่อทราย ระบบราชการหรืองานต่างๆเนี่ยเป็นน้ำซึมบ่อทราย ถามว่าร่ำรวยไหมครับไม่ครับ ไม่ร่ำรวย คือสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บอกว่า ถ้าไม่อยากลำบาก ตั้งใจเรียน เรียนหนังสือให้เก่งๆ จะได้เป็นเจ้าคนนายคน นั่นคือสมัยก่อน ที่คุณพ่อคุณแม่วางรากฐานไว้ คือสมัยก่อนบ้านเราอ่ะ บ้านเรามีของดีเยอะก็คืออาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างในน้ำมีปลาในนามีข้าว ทำมาหากินแผ่นดินของเรา ปลูกเรือนสร้างเหย้าอยู่ร่วมกันไป เราอยู่กันมีความสุขสนุกสนาน อยู่ตั้งถิ่นฐานอะไรต่างๆนั่นก็คือเมื่อเมื่อก่อนจริงครับพี่น้องครับแต่ปัจจุบัน เกิดจากอะไรครับ เกิดจากเมื่อพวกเรามีประชากรพลเมืองเยอะขึ้นมา
เออครีม
เมื่อมีประชากร อันนี้สกุไล
ซากุระไม่ต้อง
เมื่อมีประชากร
ครีมมันหายไปไหน
เมื่อมีประชากรแล้วก็พลเมืองเยอะขึ้นมาขึ้นเป็นไงครับ มันก็เกิดการอะไรครับ แย่งกัน แย่งกันแย่งกันอยู่กันยินแย่งกันนำมาหากินแย่งที่อยู่อาศัย เมื่อเกิดการแย่งที่อยู่อาศัยเป็นไงครับ คนเราเป็นไง สมัยก่อนโอเคถ้อยทีถ้อยอาศัย ปัจจุบัน ถ้าต่างจังหวัดไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าใน ตัวเมือง ในชุมชน ขนาดห้องข้างๆยังไม่รู้จักกันเลยเพราะอะไร เพราะทุกคนก็ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินเพื่ออะไรเพื่อปากเพื่อท้อง ใช่ครับ เพื่อปากเพื่อท้องผู้หมวด ผู้หมวดมาบอกความมาบากยังไม่ใช่ครับผมมาให้ความสุข เมื่อกี้ผมเปิดเพลงวรรณพรอีสานสัญญาลักษณ์ก็คือสิ่งที่ให้ความสุข สิ่งที่ผมจะมาให้วันนี้ก็คือให้ความสุข นะครับไม่ได้ให้ความเครียดไม่ได้ให้ความซีเรียสอะไรต่างๆนั้นให้ความสุขครับพี่น้องครับ ให้ความสุขเมื่อให้ความสุขพี่น้องก็จะมีพลัง ผมยกตอนที่ผมร้องเพลงเนี่ยตัวนี้ตัวเกียร์ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย ตัวนี้มันเป็นอาหารเสริมตัวที่ให้ความสุข มันให้ความสุขยังไง พี่น้องครับบ้านเราสมัยก่อนเนาะ เดินออกจากบ้านเก็บผักเก็บอะไรตามรั้วตามท้องไร่ท้องนากินได้สบายเลย เพราะมันไม่มีสารเคมี สมัยก่อน ปัจจุบันมีไหมครับไม่ได้ครับ เพราะบางคนบางคนเป็นไงครับ เขารีบ พอรีบเป็นไงครับ อยากจะได้ผลผลิตเยอะพออยากได้ผลผลิตเยอะเป็นไงครับ เขาเรียกว่าการทำการเกษตรแบบเขาเรียกว่าขาดความรู้ อยากจะได้เยอะเป็นไงครับก็ไปซื้อปุ๋ยเคมีมา พอไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่ไปครับใส่ดิน ดินเราไม่ดูแลเป็นไงครับสุดท้ายดินเสื่อม พอดินเสื่อมตอนแรกงามดูพอสักพักมันเสื่อมพอเสื่อมไปเสื่อมมาวัชพืชหญ้าเกิดนี่นี่สุดท้ายก็เป็นการฉีดยา พอฉีดยาก็ใส่สารเคมี พอใช้สารเคมีมันกระทบอะไรครับ มันก็ทบพวกปูพวกปลาพวกกบพวกเขียดอะไรต่างๆสารพัดต่างๆพอกระทบเป็นไงครับ พอกระทบเสร็จเป็นไง ไอ้พวกกบมันคอยกินแมลง ไอ้พวกนกมันก็คอยกินตั๊กกะตงกินตั๊กแตนให้พวกเราอยู่ แต่พวกเราพอใช้สารเคมีเองครับ กบเขียดมันไม่มี พอกบเขียดไม่มีนกหนูปูปีกไม่มีเองครับทีนี้ เอาละครับทีนี้ สารเคมีก็มาสู่พี่น้องพอมาสู่พี่น้องเองครับ พี่น้องกลายเป็นโรคมะเร็งไง เออ พอเป็นกลายเป็นโรคมะเร็งสมัยก่อนมีอะไรโรคมะเร็งไม่มี นะครับสมัยก่อนมะเร็งไม่ค่อยมีแต่ปัจจุบันมีมะเร็ง มีเบาหวานมีความดันมีนู่นมีนี่เพราะอะไร เพราะ กิจการอะไรครับพี่น้องครับ ทางด้านการแพทย์มันทันสมัย เหมือนกัน เมื่อกิจการทางด้านการแพทย์ทันสมัย ขออนุญาตพี่น้องครับดื่มน้ำยาล้างหัวเทปแป๊บหนึ่ง เมื่อกิจการทางด้านการแพทย์ทันสมัย
น้ำไม่แรงมากมาของเรา
ปัจจุบันเราไม่ต้องกินยาเป็นอาหารนะครับ แต่เรากินอาหารให้เป็นยา ตัวนี้มันคืออาหารเสริม ประโยชน์มันสรรพคุณมันสุดยอดมาก สร้างภูมิต้านทาน ต้านมะเร็งและก็ต้านโควิด ผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัท อินดีมโปรเจกต์ ขอบคุณผู้บริหารคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านและหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคุณหม่อมหลวงพยศคุณโจ้คุณโอมคุณเนนี่หลายๆคนที่ผมไม่ได้กล่าวถึง ก็ต้องขอขอบคุณที่มอบสิ่งดีๆให้กับ แก่ใครครับแก่สังคมบ้านเราคนไทยคนต่างชาติคนในเอเชีย เพราะอะไร พี่น้องครับปัจจุบันนี้ บางคนรอวัคซีน บางคนลงทะเบียนแล้วยังไม่ได้ บางคนเขตเข็มที่หนึ่งรอเข็มที่สอง เพราะฉะนั้นครับ ผมกับภรรยาผม ผมเนี่ยจองไว้ แต่ยังไม่ได้ฉีด นะครับแต่ภรรยาผมฉีดแล้ว
อยู่ข้างบนชั้นสองก็
แต่ทำไม ถึงอยู่รอดปลอดภัย พี่น้องครับที่อยู่ของผมกับแคมป์คนงานที่ออกข่าวประจำห่างกันสองร้อยเมตร พูดง่ายคือผมอยู่ในดงโควิดเลย ผมกับภรรยาผมอยู่ในดงโควิดเลย พี่น้องครับพี่น้องว่าโคตรเสี่ยงไหมโคตรเสี่ยงสิ คือตอนแรกเราก็ไม่รู้ มาเดินเข้าเดินออกมันเหมือนตลาดนัดอะ ทางเข้าอะมันเป็นชุมชนก็มีร้านขายข้าวขายของขายของที่ระลึกขายของอยู่ของกินเป็นไงครับ ตำรวจเรา นะครับแม่บ้านเรา ก็ใช่ว่าจะมีรายได้ก็ไม่มีก็เป็นไงครับก็เอาของมาขาย เอาของมาขายของอยู่ของกินเพื่อจะเสริมรายได้ให้กับสามี ใช่ไหมครับ
อยู่ออกคลิปอยู่
แล้วบางคนก็ไม่รู้ครับ
คลิปอยู่
พอไม่รู้เพราะอะไร
โอเคใจมากเนาะ
พอไม่รู้ไปเจออะไรครับพี่น้องครับ ระบาดครั้งที่หนึ่ง อันนี้มาแล้วผมกับภรรยากินไว้ก่อน ครั้งที่สองผมกับภรรยาผมก็กินไว้ก่อน พอครั้งที่สามมันเพราะเรียกว่ามันแตก พอมันแตกไปเองครับ ไม่ว่าแฟดไม่ว่าอะไรต่างๆผู้ง่ายคือติดกันระงมระงมระงาวเลย นอนไม่หวาดคือนอนนอนไปก็ระแวงพี่น้องครับพี่น้องลองดูดูนะ สักพักรถพยาบาลบอกว่าวอวอวอมารับอ้าวรับใครอีกแล้วมารับคนนี้มารับคนนี้พอรับพี่น้องครับ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเริ่มแล้วครับพอยี่สิบสองเอาล่วงแล้วพี่คนนี้พี่ร้อยตำรวจโทหญิงคนนี้ล่วงพอยี่สิบสองล่วงพอต่อไปยี่สิบสามยี่สิบสี่อ้าวพอสารวัตรล่วงพอสารวัตรล่วงดาบคนนู้นคนนี้ล่วงพี่น้องครับ พี่น้องลองนึกดู เราอยู่ในดงโควิด พี่น้องว่ามันโคตร มันง่ายคือถ้าพี่น้องไม่ได้อยู่ในสนามอย่างเนี้ยมันมองไม่ออกหรอก แต่พี่น้องลองดูดูนะ จะออกไปซ้ายจะออกไปขวาก็มีแต่คนติดโควิดกันหมดอ่ะ ถ้าพี่น้องไม่มีภูมิต้านทาน ไม่สวมแมสไม่ดูแลตัวเองเป็นไงครับเรียบร้อยไหมครับ มันไม่ได้เขียนป้ายติดหน้าผากไว้นี่เนี่ย ว่าฉันติดโควิดนะผมติดโควิดนะมันไม่ได้เขียน แต่มันมาเสร็จปั๊บคนไหนร่างกายอ่อนแอ มันก็ไปหาเลย ร่างกายอ่อนแอเข้าไปหาเลย พอเข้าไปหาไปครับ คนที่เป็นมะเร็งปอด คนที่เป็นผู้ง่ายคือร่างกายอ่อนแอมันเข้าง่ายพอเข้าง่ายไปไงครับ พี่น้องก็รักษาไม่ทัน พอรักษาไม่ทันไม่เชื่อไปถามคุณพี่เกศรคุณพี่เกศรแกเป็นพยาบาล แกรู้ดี ว่าคนที่มีภูมิต้านทานกับคนที่ไม่มีภูมิต้านทานมันเป็นยังไง นะครับไปถามคุณพี่เกศรเพราะคุณพี่เกศรเป็นพยาบาลแกให้ความรู้ด้านนี้ได้เยอะ เพราะฉะนั้นผมกับภรรยาผม ผู้ง่ายคือ เขาเรียกว่าผจญมันอยู่ในดง เราจะทำให้ยังไงตัวว่าเราตัวรอด โชคดีครับ นี่แหละ มันเป็นสิ่งที่สร้างภูมิต้านทานคือผมกับภรรยาผมกินมาก่อน กินมาก่อนที่มันจะนั่นแหละมันก็เลยทำให้ผมกับภรรยาผมมีภูมิต้าน เพราะฉะนั้นการเพาะเมล็ดเศรษฐี เพียงแต่พี่น้องทำอย่างนี้ครับไม่ต้องไปคิดมาก ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อใช้ แล้วได้สตังค์กลับมา อืม ก็เนี่ยผมกับภรรยาผมก็ต้องซื้อ ถ้าไม่ซื้ออยู่ๆจะไปขอเขาได้ไหมครับไม่ได้ครับ เพราะอะไร บริษัทเขาตั้งมาเพื่ออะไร เพื่อที่จะขายสินค้า ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกหนึ่งไปขออนุญาตเพราะอะไร บริษัทเขาตั้งมาเมื่อถูกกฎหมายถูกกฎหมายอย่างเดียวไม่พอครับทำง่ายได้ไวได้เยอะ พี่น้องครับ คุณก้อง เป็นบุคคลที่อยู่ในสื่อ เป็นบุคคลสาธารณะเป็นบุคคลที่พูดง่ายคือเขาไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงกับสิ่งที่ผิดกฎหมาย ผมเหมือนกัน ผมเป็นตำรวจอีกไม่กี่ปีกับจีเกษียณแล้ว ผมก็ไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงในสิ่งที่ผิดกฎหมาย แต่ผมมาเจอสิ่งที่ดีแล้ว พอจึงที่ดีๆยังไงครับ หลายๆคนที่กลายเป็นมนุษย์หลายล้านแล้ว คุณยศจะแตะห้าสิบล้านแล้ว คุณโอสมิธบุญชัยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าล้านแล้วผมประมาณเอานะ แต่พี่น้องไปดูสถิติกันแล้วกันมนุษย์เงินล้านผู้ง่ายคือเกือบ สามสิบสี่สิบ คน คือคือตั้งแต่ล้านขึ้นไป ประมาณเกือบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ คนส่วนอีกตั้งแต่ แปดแสน ห้าแสน สองแสน สามแสน หมื่น สองหมื่น โอ้ยเพียบ แล้วเขามาได้ยังไง เขามาได้ก็มาจากไหนครับ ครับ แนวความคิด ความปรารถนา เมื่อมีแนวความคิดมีความปรารถนาเกิดจากการแสวงหา เมื่อเกิดการจางแสวงหาเป็นไงครับ ก็เข้ามาสู่ว่ามันจริงไหมเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ อย่าเพิ่งเชื่อปากผม ว่าผมกินตัวนี้แล้วมันดีไหม จนกว่าว่าพี่น้องจะพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง ใช่ครับ มนุษย์หลายๆคน พี่น้องหลายๆคนเป็นคนที่ฉลาด เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อผมอย่าเพิ่งเชื่อว่าผมเป็นตำรวจ อย่าเพิ่งเชื่อว่าพี่เกสรเป็นพยาบาล พี่น้องที่อยู่ใกล้ชิดพี่เกสรพี่น้องได้สัมผัสว่าเออพี่เกสรเป็นพยาบาลจริง คนที่อยู่ใกล้ชิดพวกผมเออผมเป็นตำรวจจริงแล้วทำไมถ้าเป็นตำรวจจริงทำไมในโรงพักทำไมไม่ทำกันหมดล่ะผู้หมวด แนวความคิดแต่ละคนเหมือนกันไม่เหมือน ถ้าเหมือนกันก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวมันกันหมดดิ ถ้าเหมือนกันก็ไปเป็นพยาบาลเหมือนพี่เกสรหมดดิ ถ้ามีแนวความคิดเหมือนกันก็มาเป็นตำรวจเหมือนผมดิแล้วทำไมมีหลายอาชีพล่ะ ทำไมมีตำรวจมีทหารมีชาวบ้านมีพ่อค้ามีนู่นมีนี่ทำไมออกหลาย นิ้วมือห้านิ้วหน่วยยาวไม่เท่ากันเลยเพราะนั้นแต่ละคนจะให้มีแนวความคิดเหมือนกันไม่ครับ พ่อแม่เดียวกัน ลูกเกิดมาทำไมไม่เหมือนกัน เออ คุณพ่อผมมีลูกเจ็ดคน ออกมาทำไมไม่เป็นตำรวจเหมือนผมหมดล่ะ เออทำไมเป็นตำรวจแค่สองคนอีกคนหนึ่งทำไมต้องเป็นวิศวะ อีกคนหนึ่งทำไมต้องไปเป็นครู อีกคนหนึ่งทำไมต้องเป็นพ่อค้าอีกคนหนึ่งทำไมต้องเป็นแม่บ้าน ทำไมไม่เป็นตำรวจเหมือนกับผมอ่ะเออ นั่นน่ะสิ ขนาดลูกพ่อแม่เดียวกันยังไม่เหมือนกันเลย เพราะนั้นแต่ละคนแนวความคิดแนวความอ่านมันต่างกัน แต่ที่ผมบอกว่าเพาะเมล็ด เศรษฐีที่อินดีมเนี่ยก็คือหมายความว่ามันเป็นช่องทาง มันคืออีกยาน พาหนะอีกลำหนึ่ง ที่จะพาพี่น้องไปได้ไว โอเค คุณพี่เกสรกับผมงานประจำก็คือ งานด้านอะไรครับด้าน E E โพเยอร์เอาแรง ไปแลก คุณพี่เกสรก็บริการผมก็ บริการคุณครูชบาภัยก็บริการ คุณครูบริการมาแล้วเอ้า เพิ่นก็เตรียมการสอนเด้ครับพี่น้องเอกสารการสอนเตรียมเตรียมแล้วก็ไปสอนเด็กน้อย พอสอนเด็กน้อยแล้วมันบ่ล่ะ ฮอดสิ้นเดือนเขาก็จ่ายเงิน นั่นแสดงว่าคุณครูเขาก็เอาแรงไปแลก เอาละคุณครูมันก็มาเฮ็ดตัวอินดีมครับ เพราะคุณครูเกสรเออเพราะคุณคุณครูชาบาภัยคุณพี่เกสรหรือหลายๆคนเขามองเห็นโอกาส มองเห็นโอกาสตรงนั้นเอ้า คอยเป็นลูกเศร้าให้เศร้าหน้าค่อยทำมาคนธรรมดาเฮ็ดได้บ่ครับได้ครับ ยิ่งโอกาสดี เพราะพี่น้องแต่ละคนเมื่อพี่น้องมีธุรกิจของตัวเอง มีกิจการของตัวเองแสดงว่าพี่น้องเริ่มย้ายฝั่ง ไม่อย่างน้อยย้ายฝั่งผู้หมวด การย้ายฝั่งหมายผมพูดถึงเรื่องเงินสี่ด้าน เงินสี่ด้านก็คือด้าน E เอาแรงไปแลก ด้าน S ก็คือเอาแรงไปแลก S คือหยังเจ้าของกิจการเล็กๆน้อยๆขายข้าวเหนียวส้มตำขายตำบักหุ่งขายก๋วยเตี๋ยวขายนู่นขายนี่เปิดร้านขายของชำเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือด้าน S กับด้าน E สองฝั่งที่อยู่ฝั่งซ้าย เงินด้านนี้ก็คือเอาแรงไปแลก ท่านเจ้าว่าเปิดร้านก็บ่มีคนมาซื้อของ ถ้าเจ้าว่าไปบริการเขาก็บ่มีคนจ่ายสตังค์เจ้า ถ้าเจ้าบ่เตรียมหลักสูตรไปสอนหรือเจ้าขาดโรงเรียน เขาก็บ่จ่ายสตังค์เจ้าเหมือนกันถ้าผมไม่ไปโรงพักไม่ทำงานเขาก็ไล่ผมออก พูดง่ายก็คือด้านนี้ก็คือเอาแรงไปแลกเอา เอาละง่ายฟังจังไดครับนี่ ด้าน business business ก็คือเจ้าของกิจการที่สร้างระบบแล้ว เจ้าของ business ผู้ใดสังเกตพี่น้องเบิ้งจังไดแน่ครับ เจ้าของโรงแรมกิจการใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นเซเว่น ซี พี นี่เขาเรียก business ปั๊มน้ำมันปตทนี่ business นี่เจ้าของกิจการหรือ พี่น้องที่เริ่มขายออนไลน์ นั่นแหละพี่น้องเป็น business เริ่มย้ายฝั่งมาอยู่ด้านขวาก็คือเอาระบบ เอาระบบซอย ซอยในการ หาสตังค์เขาเรียกว่าให้เงินทำงานแทนเรา เอ้า ผู้หมวดให้เงินทำงานเฮ็ดจังไดหนูบ่เข้าใจค่ะ กะจังซี่เด้ครับพี่น้อง พี่น้องอยากสุขภาพดีพี่น้องเอาเงินไปซื้อตัวนี้แม่นบ่ เอาไปซื้อกิจการ ซื้ออาหารเสริมมาอยู่มากิน เอาแล้วเงินมันเฮ็ดงานจังได พี่น้องเอาเงินไปซื้อแม่มาบ่พ่อพี่เงินพี่น้องเอาเงินไปซื้อมาพี่น้องมีกิจการแล้ว บริษัทบอกว่าแค่ทำสูตรหนึ่ง สอง สาม หนึ่งคือหยังหนึ่งคือมาประชาสัมพันธ์ เนี่ยคือข่อยเนี่ยคือผมเนี่ย ผมคือหมวดอูเนี่ยประชาสัมพันธ์กำลังเว้านี่เว้าก็คือหมายความว่าก็คือพูดให้อะไรครับให้แนวความคิดให้แนวความรู้ให้ความสุข ให้แง่คิดเออ พอให้ไปปั๊บก็เป็นการประชาสัมพันธ์ออกมาไลฟ์สดออกมาบอกออกมาเว้าออกมากระจายข่าวว่าเออของดีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นเบาหวาน เป็นเกี่ยวกับตับเกี่ยวกับปอดอย่าลืมตัววีนายเด้อ กินแล้วมันซอยอย่างแน่ บำรุงตับบำรุงปอดสร้างภูมิคุ้มกันลดน้ำตาล นี่ สิ่งดีๆจังนี่พี่น้องก็บอกไป บอกเพิ่นไปว่ามันเป็นอาหารเสริมมันบ่แม่นยาแต่มันสามารถซอยพี่ซอยน้องได้เอาล่ะอุ้ยผู้หมวดคือแต่ภาษาลาวคือบ่ว่าภาษาไทยแน่หนูบ่เข้าใจเอาไม่เป็นไรครับผมผสมได้ทีนี้ เมื่อเรามาอยู่ด้าน Business คือเจ้าของกิจการ มี Business กับด้าน I I ก็คือ Investor Investor เกิดจากไหน Investor เกิดจากพี่น้องบางคนร่ำรวยถูกหวยได้เงินหลายๆก็ไปซื้อหุ้น หรือบางคนมีกิจการหลายๆแล้วพ่อแม่เพิ่นแบ่งให้ไปซื้อหุ้นไว้ นั่นคือเจ้าของ Business เอ้ยเจ้าของ Investor แล้วพี่น้องสิสร้าง Investor ได้จังใด นี่เด้ครับ นี่เด้ครับ Business Investor บริษัทอินดีม เขาจดทะเบียนเสร็จปั๊บก็กลายเป็นอะไรครับที่จดทะเบียนอินดีมโฮลดิ้ง ที่เขาบอกว่าพี่น้องเปิด แอล พี เอฟ เมื่อเปิดอินดีมโฮลดิ้งไงครับก็คือเอาอินดีมเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ พอเขาสู่ตลาดหลักทรัพย์เราพี่น้องเห็นไหมครับ พี่น้องก็อยู่ด้าน I กับด้าน B I ก็คือ Investor เกิดจากไหนครับ เกิดจากว่าสวัสดีครับสวัสดิ์สติง เมื่อ Investor ก็คือหมายความว่าพี่น้องมีหุ้น อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เมื่อมีหุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ หุ้นมันมีสองแบบ แบบหนึ่งก็คือหุ้นเจริญเติบโตอีกแบบหนึ่งก็คือหุ้นปันผล เพราะฉะนั้นเมื่อพี่น้องมีหุ้นแล้วแม่นบ่ล่ะสมมุติว่าพี่น้องมีหุ้นแล้วคือหุ้นสหกรณ์ พี่น้องซื้อไว้ปั๊บพี่น้องยังบ่ขายบ่เทขายพอฮอดสามเดือนหรือหกเดือนเขาก็สิปันผลปันผลปันผลนั่นล่ะ นั่นก็แสดงว่าพี่น้องได้ investor ได้เงินจากหุ้นปันผล คือกัน เมื่อพี่น้องสร้างระบบ business แล้วเอ้า business ล่ะคือเจ้าของธุรกิจแล้วก็ได้เงินเนี่ย พี่น้อง ซี พี ซี พี สังเกตไหมเขากินเงินจากไหนครับ เขาได้เงินจากการขายแฟรนไชส์แม่นบ่ล่ะเจ้าสิไปเปิดเซเว่นแต่ละขายอย่างต่ำเท่าใดครับ สามถึงห้าล้าน จ้องคอยสิเปิดได้ ถ้าว่าสามถึงห้าล้านเจ้าเปิดได้แล้วเงินเจ้าได้บ่บ่เด้ สามถึงห้าล้านเจ้าไปซื้อกิจการเขาเจ้าไปซื้อแฟรนไชส์พอไปซื้อแฟรนไชส์เจ้าต้องมีเงินอีกจำนวนหนึ่งไปซื้อของมาลง เจ้าต้องมีเงินจำนวนไปจ้างลูกจ้าง จ้างคนมาดูแลแล้วเจ้าต้องเบิ่งเอง แล้วต้องต้องเบิ่งอย่างครับ สถานที่ แหล่งสถานที่หมายความว่าทำเลมันเหมาะบ่คนเข้าคนออกบ่บ่แม่นเจ้าไปเปิดเซเว่นอยู่กลางเขาบ่มีคนไปสิไปซื้อครับ เหมือนกัน เมื่อพี่น้องมีกิจการแล้ว เมื่อพี่น้องมีกิจการแล้วเหตุจังได Investor Business ผมก็เลยบอกว่าการเพาะเมล็ดเศรษฐีที่อินดีม ทำไมหลายๆคนเขาเริ่มกลายเป็นมนุษย์เงินล้านเริ่มกลายเป็นมนุษย์เงินอาทิตย์แป๊บหนึ่ง เอาต่อครับพอดีมีคนโทรศัพท์เข้ามา ทีนี้อ่ะ หลังจากที่พี่น้องเพาะเมล็ดเศรษฐีแล้ว ทำไมผมถึงทำทำไมหลายๆคนถึงทำ ผมก็บอกแล้วอีกไม่กี่ปี ผมจะเกษียณ ถามว่าอีกไม่กี่ปีผมจะเกษียณแล้วเงินจะเกษียณได้จักบาทครับพี่น้องครับ ถ้าคุณยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่ ไม่เหลือสักบาท แต่คุณมีกิจการรองรับเป็นไงครับ พ่อคุณมีกิจการรองรับเมื่อคุณมีกิจการรองรับเป็นไงครับ คุณก็เริ่มรดน้ำ คุณก็เริ่มพรวนดินค่อยๆทนุถนอม ต้นทุเรียนต้นนี้ไผ่จีนต้นนี้พี่น้องก็ค่อยๆปลูกมัน ค่อยๆดูแลมันรดน้ำพรวนดิน ให้ปุ๋ยให้น้ำไปตลอดดูแลกิจการไป ศึกษาเรียนรู้แล้วลงมือทำบ่อยๆแล้วสักพักหนึ่ง ต้นทุเรียนของพี่น้องก็จะโต แล้วสักพักหนึ่งไผ่จีน พี่น้องครับไผ่จีนกับทุเรียนต้องใช้เวลา สามถึงห้าปี เพราะฉะนั้นการเป็นเศรษฐี การเพาะเมล็ดเศรษฐีพี่น้องจะเป็นเศรษฐีได้ ใช้เวลา สามถึงห้า ปี กับพี่น้องเรียนมากี่ปีครับ ตั้งแต่ป หนึ่งจนจบปริญญาโทจักปีครับยี่สิบกว่าปี เราเห็นงานปัจจุบันจักปีแล้ว เหมือนกัน ผมทำงานตำรวจมาแล้วกี่ปีครับ เกือบสามสิบปี ได้เป็นเศรษฐีไปบ่ได้หรอครับ ก็ได้ซ้ำเก่าครับเงินเดือนหลายครับไหนครับสามหมื่นกว่าบาท แต่นี่ครับ วันละสี่หมื่น เดือนละล้านสอง เขากำหนดเส้นชัยให้พี่น้องแล้วครับ วันละสี่หมื่นเดือนละล้านสอง เขากำหนดให้เรามา เพราะฉะนั้นพี่น้อง เส้นชัยเช่นนี้พี่น้องจะลงแข่งไหม เมื่อพี่น้องลงแข่ง พี่น้องให้จำนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าไว้นะครับ เมื่อจำนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าเป็นกระต่าย แต่พี่น้องต้องเป็นเต่า แต่ที่น้องบางคนที่เก่งก็ได้เป็นกระต่ายก็ได้ คุณมีความสามารถทำไมคุณยศทำไมคุณโอสมิธเขาเป็นกระต่ายเพราะมีความสามารถเขาก็พุดเดียว แต่พวกเรา เป็นเต่าเพราะอะไร บริษัทเพิ่งเปิด วันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกหนึ่ง ของไม่ครับพี่น้องครับ หนึ่งกรกฎาจะถึงนี่ก็จะครบสามปี เออ เพราะฉะนั้นหลายๆคน ที่เขากลายเป็นมนุษย์เงินล้าน เพราะเขาเรียนรู้ลงมือทำทำเสมอกฎพื้นฐานเขาทำตลอดเขาก็เลยสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับวันนี้โอกาสดี เมื่อกี้มีโทรศัพท์มาก็ไม่เป็นไร แต่พี่น้องหลายๆคนที่ก็มาศึกษาเรียนรู้ขอบคุณ หลายๆคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ หลายๆคนที่เป็นคนเก่าคนใหม่ ถ้ายังไม่รู้เรื่องอยากรู้เรื่องว่าทำยังไงให้ไปถามคุณพี่เกสรให้ไปถามคุณครูชบาภัยให้ไปถามหลายๆคนที่เขากดไลค์กดแชร์ให้ เขาจะมีแนวคำตอบว่าการจะเป็นเศรษฐี จะทำยังไง ทำง่ายได้ไวได้เยอะก็คือโรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีภาษี ไม่ต้องทำ เพียงแต่เราทำหนึ่งสองสามแล้วก็สามารถเอาตัวเองเข้าสู่เส้นทางที่จะกลายไปเลยครับ ผู้มีอิสรภาพทางด้านการเงิน ผู้มีอิสรภาพทางด้านการเวลา และกุศลสุขภาพดีคุณพี่จะไปไหนก็ไปได้แบบสบายๆเพราะฉะนั้นครับวันนี้วันอาทิตย์วันสบายๆพี่น้องหลายๆคนที่อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านหรือออกจากบ้าน ผมก็ให้พี่น้องเงินล้าน หลายๆล้านที่พี่น้องอยากปรารถนา จงประสบความสำเร็จและเงินล้านจงไหลเข้าสู่กระเป๋าท่าน ทุกๆท่าน ทุกๆคน นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>